นี่ครับเรามาอัปเดตการฝึกซ้อมของทางด้านเจ้าเจกันนะครับนี่นะฮะล่าสุดครับทางเพจคาวาซากิฟอนตาเร่ครับก็ได้อัพคลิปครับการฝึกซ้อมของทางด้านเจ้าเจนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ของฟอนตาเร่อยู่แล้วนะครับสำหรับการเล่นบอลกับพื้นนะครับบอลจังหวะเดียวนะครับบอลเท้าสู่เท้าแบบนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นงานถนัดนะครับของเจ้าเจเช่นกันนะครับนี่นะฮะชิลๆเลยนะครับสำหรับการฝึกซ้อมในวันนี้ของเจ้าเจนะครับซึ่งทางด้านคาวาซากิฟอนตาเร่นะครับมีคิวที่จะต้องลงสนามนะครับในการ ทำศึกชิงแชมป์นะฮะต้องบอกว่าเป็นแชมป์ซูเปอร์คัพนะฮะฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพสองพันยี่สิบสอง รายการนี้เนี่ยเป็นการเอาสองทีมนะฮะจากสองแชมป์สองรายการนะครับอย่างทางด้านคาวาซากิฟอนตาเร่เป็นแชมป์เจลีกนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์นะครับแชมป์ฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมาเจอกันฮะในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับที่สนามนิสสันสเตเดียมนะครับรังเหย้าของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับทีมเก่าของเจ้าอุ้มนั่นเองนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเจ้าเจอาจจะมีโอกาสได้ลงสนามในเกมนี้เลยหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็คอยติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตในส่วนของข่าวคราวนะครับความเคลื่อนไหวนะครับของเจ้าเจที่ญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงนักเตะไทยคนอื่นๆนะครับอย่างเจ้ายาด้วยนะสิทธิโชคภาโสนะครับที่ตอนนี้อยู่กับทางด้าน เอฟ ซี ริวกิวด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ